ဒီနေ့တော့ yang ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းလို့ပြมาဖြစ်ပါတယ်။หนังลืมหรือยังหนังสุราကยุบหิน room ဆိုတာက saturation รือยังสุราကมีก้นปုံสันป่ะอนาคมากวินซะกวินไปเน่แท่ตาเดรือยังยังสุราကတော့ซะกระบยอมีก้นปုံสันนี่มาปูပြီးတော့အတုံးများပါတယ်။หนังลืมยังยุบหินซะบีล่ะအဲ့ဒါก็တော့ตုံးများซုံป้อเนาะ กินข้าวหรือยังทะเมซาพี่พี่ล่ะกินข้าวโซรากาทะเมซาหรอยังโซรากามีกวนป๋องซั่นบ่ะกินข้าวหรือยังทะเมซาพี่พี่ล่ะสะกระบ ió ป๋องซั่นอามี๊าซုံးเปาะตัดจ๋าหรอกินข้าวยังทะเมซาพี่พี่ล่ะอะลุบ่เนาะยังแมะได้กินข้าวทะเมซาหยาติบู่ดาหรอวะจาตะขุหลงปี้ส่งออนพี่ดาบ่เนาะตะเกลู้กินข้าวยังซาพี่พี่ล่ะมีโลชิ่เนาะตะลุงเนี้ยยังกะลุงเนี้ยพี่เล่นหยาดาบ่เนาะมะซาหยาติบู่ยังอะลุพี่ไลเล่นหยาบาด่ะเนาะ စာပီပီလိ و و ا ا, ု ل ل ي, ့ပြောတာဆိုရင်တော့ကင်လယ်လို့ပြောတာများပါတယ်ဒီနေရာမှာရေးထားတဲ့ဥပမာကြတော့ယန်ကင်เข้าอยู่ယန်ကင်เข้าอยู่ဆိုราကာစာနေတုံးလို့ပြောတာပါအရှိကယန်နဲ့နောက်မှာယူနဲ့တွဲလိုက်လို့ရှိရင်တစ်ခုခုလုံနေတုံးလုံနေစေလို့ပြောတာပါ တကယ်လို့တရားရကမှီတယ်အိမ်အောင်ရှိပြီလားဘာညာမေးလာတယ်ဆိုလို့ရှင်တော့စင် गे ပဲလို့ပြောခြင်းရော young sort you young sort you အားစင် गे ပဲလို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်နင့်ကိုစိတ်ဆိုးနေတုံးမဲနော်လို့ပြောခြင်းရော young crod เธออยู่นะ young crod เธออยู่นะยังแน่อยู่แน่ကိုထည့်တုံးလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒုံပဲလို့အတိတ်ပင်ရပါတယ် crod ဆိုတာကစိတ်ဆိုးတာသူဆိုတာကနင့်နင့်ကိုစိတ်ဆိုးနေတုံးမဲနော် young crod เธออยู่นะ พรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่พรุ่งนี้มนาเพียก็ยังอยู่ชีติเดเป็นวันหยุดไปยะพรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่มนาเพียและไปยะไปชีติเดะทีมฟุตบอลของเรายังคงอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ทีมฟุตบอลสุรากาพอลองเต็ยงเปียวรับอาของเรางาดูยังคงอยู่สุรากาชินีเซเบ,เบชินีตีเดในตำแหน่งที่หนึ่งสุรากาเนเปเดเนียวเปียวรับอาตำแหน่งสุรากาโพเซเชเนียยา,าดูเรียวตมานเดเนี亚马ตาเมทที่หนึ่งสุรากาเนเปเดบทา,าทีมฟุตบอลของเรายังคงอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งอา,นานดูพอลองเต็ยงการเนเปเดเนียมาชินีเซเบ,เบ ถ้าแม่ยังคงมีชีวิตอยู่ you, พวกเราจะได้ไม่ต้องน้อยหน้าหรอกถ้าสุรากาสุยแม่อเมยังคงมีชีวิตอยู่ you, สุรากาตาชีถิ่นชาชินีเอาเมลุเปียวรวะวาถ้าแม่ยังคงมีชีวิตอยู่สุยินะอเมตาชินีเอาเมสุยเย่ตาชีถิ่นชาชินีเอเมสุเยพวกเรางาดูจะได้ไม่ต้องมาโลบูน้อยหน้าเมียนางเงย่าหรบ่เนาะ พวกเราจะได้ไม่ต้องน้อยหน้าหรอกสุรากางารุมยนงเงยามาม,มาฮุปหลบโยราบาถ้าแม่ยังคงมีชีวิตอยู่พวกเราจะได้ไม่ต้องน้อยหน้าหรอกคนยังไม่รู้จักแชนดีพอคนสุรากานเน ยังสุรากะเตบูไม่รู้จักสุรากะมัตีบูบ่เนาะฉันสุรากะงาดีพอสุรางลโลเล่าๆตีๆช้ากังกังเรเปลี่ยวหรอาะคนยังไม่รู้จักฉันดีพอเน่งาากตีฉามัตีเตบูเน่งจาเจ้ากังกามัตีเตบูลรเปลี่ยวหรอาะของแพงขึ้นทุกวันยังจะขึ้นราคาอีกของสุราบยสีบาแพงสุรากะซีจีดาขึ้นสุรากะ ซีจีลาลาบอเนาะตลาดซีตลา,ตลาทุกวันนี่ได้ยังสุราเาตีเดจะขึ้นราคาอีกจะขึ้นอีกสวยเนาะซีทัดเดนเอาเปรายบวนะทัดเดนเอาเนาะราคาสุรากาซีโนเปรนะียบวะของแพงขึ้นทุกวันยังจะขึ้นราคาอีกเปซีริกาต์นี้จะชาซีจีลาลากอซีทัดเดนนี่ตีเดลหรือเปรายบวนะ